ดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมโอ้โหหาที่ดินกว่าจะเจอ บังเอิญวันนี้ผมพาเพื่อนพี่นะครับมาที่ตำบลบ้านธิอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะ นี่แล้วก็ผมจะให้ชมในส่วนของถนนเข้าแปลงที่ดินนะเป็นที่ดินแปลงเล็กเนี่ยสำหรับเพื่อนพี่ที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กปลูกบ้านเนี่ยโหเรียนเชิญเลยแล้วก็เดินทางเข้าเชียงใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ15 นาทีเองนะไม่ไกลครับ แล้วก็หน้าแปลงนะครับนี่ หน้าแปลงติดกับถนนคอนกรีตเลยซ้ายมือนี่เพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เนี่ยนะครับแล้วก็ขวามือตรงเนี้ย เพื่อนบ้านเลี้ยงไก่ชน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวบามั่นอ่ะก็เป็นของบ้านนี้เนี่ยนะเมื่อกี้นี้ผมคุยกับคุณแม่ คุณแม่ก็ มาชี้ในส่วนของแปลงที่ดินเนาะ เหมาะเลยที่จะปลูกบ้านแล้วซอยเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ยมันตันนะครับ มันวิ่งเข้าไปเนี่ยก็เป็นท้องไร่ท้องนาแล้วตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ แล้วก็หน้าแปลงที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น คอกวัวของคุณแม่นะวัวบามั่นเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ โอ้โหถือว่าบรรยากาศดีครับแล้วเดินทางไม่ไกลด้วยนะตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับนี่นะเห็นไหม ตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับส่วนแปลงที่ดินที่ผมนำเสนอเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะเลยเสาไฟไปนะ ถนนคอนกรีตเนี่ยความกว้างทั้งหมด5 เมตรนะครับ นี่แปลงที่ดินอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ที่ในส่วนของต้นไม้ที่มันขึ้นปกคลุมเนี่ยนะครับ หน้าแปลงที่ดินเนี่ยผมวัดดูแล้วอยู่ที่18 เมตร.5นะ 18.5 เมตรนะ เนี่ยนะยาวไปเลยอันนี้วิ่งเข้าไปเนี่ยคือมันตันละ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเมื่อกี้นี้ผมก็มาถามเพื่อนบ้านฝั่งเนี้ยนะครับ เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะ เห็นไหม คือ ที่ดินหรือซอยที่มันตันเนี่ยถามว่ามันดียังไง คนทั่วไปไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้เพราะว่ามันไปไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหา พวกเสียงรถเสียงมอไซค์อย่างเงี้ยเนี่ยมันไปแล้วมันตันเป็นท้องไร่ท้องนา ตรงนี้ก็ปลูกพริกนะเนี่ยนะเกษตรกรปลูกพริกนะ เนี่ยมาแล้วมันตันแล้วครับเห็นไหม นี่ ส่วนแปลงที่ดินที่ขายเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับ ที่ดินเนี่ยต้องถมซะหน่อยนะ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยคือมันจะต่ำกว่าถนนก็ถมก็นิดหน่อยส่วนราคาเนี่ย ในส่วนของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่ดินทุกๆแปลงหรือ บ้านเนี่ยนะครับทุกทรัพย์เนี่ยสามารถต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในส่วนของทรัพย์ที่ผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะผมไม่บวกไม่เทิร์นทั้งนั้นน่ะอันนี้ผมแจ้งท่านผู้ชมหลายคลิปมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของแปลงที่ดินกันแปลงนี้ไม่ใช่นะ นี่แปลงนี้ เมื่อกี้นี้ผมถามจากคุณแม่เนี่ย ที่เห็นเนี่ยเขามาปลูกหญ้านะปลูกหญ้าให้วัวเนี่ยแหละครับ เนี่ยนะที่เห็นนี่คือหญ้านะเขามาปลูกนะเนี่ย หญ้าที่มันใบใหญ่อะ เนี่ยนะแนวเขตตั้งแต่ข้างหลังนะมีรั้วลวดหนามนี่นะครับ แล้วก็มาถึงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีแนวหมุดอยู่นะ เนี่ยมีเสา เนี่ยนะเสาอยู่นี่ เนี่ยนะเสาเห็นไหมเสาปูน หน้าแปลงเนี่ยกว้างอยู่ที่ 18.5 นะส่วนความลึกเนี่ยคร่าวๆอยู่ที่ 20 เมตรนะจากตรงนู้นนะครับยาวมานี่เลยนะ อยู่ที่ 20 เมตรนะตรงเนี้ยแปลงที่ดินเนื้อที่ทั้งหมด 1 งานนะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 790,000 นะครับ ก็เหมาะเลยที่จะปลูกบ้านสำหรับที่ดินแปลงเล็กซึ่งท่านผู้ชมกำลังมองหาเนี่ยแล้วอีกอย่างคือเดินทางไม่ไกล เข้าเมืองลำพูนเนี่ย แมคโครนะครับเพียงแค่15 กิโล แล้วก็วัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ย18 กิโลนะครับ ส่วนอำเภอสารภี 4 กิโลเองเพราะว่าอำเภอบ้านที่เนี่ยมันจะเยื้องๆมาในส่วนของเชียงใหม่ละเพราะฉะนั้นเดินทางเข้าเชียงใหม่เนี่ยก็น่าจะประมาณ10 นาทีเองอันนี้ผมอยู่ในส่วนของท้ายแปลงนะอันนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามเนี่ยยาวไปนู่นเลย เนี่ยแปลงที่ดินตรงเนี้ย เมื่อกี้นี้ผมโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นในส่วนของภาพมุมสูง และความกว้างของหน้าแปลงเนี่ยนะครับที่ผมแจ้งตะกี้นะ 18.5 เลยกอไผ่นะเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยนะกอไผ่ต้นเล็กเนี่ยเลยไปอีกนิดนึงตรงนี้จะมีคันนาอยู่นะครับ เนี่ยนะตรงเนี้ยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กเนี่ยโหเรียนเชิญเลยเพราะว่าในส่วนของ ราคา ซึ่งมันเยื้องๆมาใกล้ๆกับเชียงใหม่เนี่ย ผมว่าที่ดินแปลงเล็กขนาดนี้แล้วเดินทางเข้าเชียงใหม่เนี่ย ใช้ระยะเวลาไม่นานเนี่ยนะฮะเพียงแค่10 นาทีผมคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะ สำหรับที่ดินแปลงเล็กเนี่ยนะ ก็ถมซะหน่อยเนี่ยนะอันนี้ก็ปลูกหญ้านะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเขาปลูกหญ้านะส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย303 เมตรนะเพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องน้ำท่วมออกไปได้เลย มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชนเลย นี่ มันก็จะรกสักนิดหนึ่งอ่ะ เนี่ยเพื่อนบ้านดีครับดีมากเลย เนี่ยเมื่อกี้นี้คนที่เก็บพริกแล้วก็เพื่อนบ้านตรงเนี้ยก็มาถามผมนะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็มาถามผมว่าผมมาทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คุยกับเพื่อนบ้านก็ถือว่าคือเพื่อนบ้านถือว่าดีมากๆเลยเนี่ยนะเป็นถนนคอนกรีตเลย น้ำพร้อมไฟพร้อมนะแทงประปา โอเคครับผม นี่นะสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยโหเรียนเชิญเลย ที่ดินแปลงเล็กนะย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะ ราคาอยู่ที่ 790,000 นะครับเนื้อที่ทั้งหมด1งานเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดง โอเคนะครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะ เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปนะครับผมสวัสดีครับผม เนี่ยให้ชมแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะ นู่นไปตรงนู้นก็เพื่อนบ้านนะ เนี่ยเป็นบ้านโมเดิร์นสวยมากๆเลย ตรงนี้ก็บ้านโมเดิร์นนะครับนี่ไง เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับนี่ นะไม่เปี่ยว ของเราเนี่ยเลยมาตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะ ยาวไปเลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีเสาไฟฟ้ามาบดบังหน้าบ้านเรานะ นี่ของเราตั้งแต่ตรงนี้นะ เนี่ยเสาปูนเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยดูมือเนี่ยเสาปูนอยู่นี่ ยาวไปเลยครับโอเคครับผมไปนะครับ นี่เพื่อนบ้านปึ๊บ ให้ชมถนนอีกครั้งหนึ่งความกว้าง5 เมตรครับผม